เป็นแมตช์กระชับมิตรระหว่าง PESTH กับ
เราไม่รู้หรอกว่า
EstrellAlien นะครับ
YST กับเอเลี่ยนทีมเดียวกันใช่ครับ
ก็เหมือนเป็นพันธมิตรนะครับเป็นก็สนิทสนมกันเราก็
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมเนสอนพึ่งยาและคุณวิศักดิ์กัดองรี
มีการ
ยืมตัว
ยืมผู้เล่นนะครับในเข้ามาในทีม
บรรยายด้วยกันที่สนามมาติเนสเวมบลีย์ครับ
สนามแห่งนี้ถือว่ายิ่งใหญ่และก็น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง
ยายาตูเร่อาลาบา
มาเริ่มเกมกันเลยครับ
เทอรี่องรี
น้องบอลจะเป็นคนเคลียร์ก่อนครับ
เอาละครับ
ใช้ทีมเชลซีนะครับ
การมีส่วนร่วมของทุกๆคนคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับจากการตัดบอลจังหวะนี้
เริ่ม
ส่งบอลพลาดลูกนี้ติด
ยายาตูเร่คริสเตียโนโรนัลโด
ครับ น้องบอลใช้เชลซีส่วนทาง PESTH ใช้ทีม
จอร์โจ นี่ เทอรี่องรี มาติเนส
มึนเช่นกัดบัตรนะของเยอรมนี
อิบราฮิโมวิช ดิดิเย่ดร็อกบาอุ้ยเขาซัดแล้วครับบอลโดนเป็นประตูครับเจ้าบ้านได้ครับเมื่อผู้รักษาประตูออกมาแบบนั้นก็โดนแล้วครับ
เขาต้องออกมาเพื่อยืนปิดมุมให้แคบ
ประตูที่เกิดขึ้นเร็วนั้นสำคัญมากในเกมนะครับพวกเขาทำได้ครับ เพียงแค่7 นาที เตียโกซิลวายายาตูเร่ เทอรี่องรี
We have a missing child by the name of Jason Van Tone. Jason, please contact the nearest steward.
เอาละครับเขามีโอกาสแล้วครับโอ้โหเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากนะครับตามหลังมาแค่แวบเดียวเอาคืนได้แล้วนะครับกลับมาเท่ากันครับ
คุณไม่น่าจะได้เห็นประตูที่งดงามกว่านี้ในซีซั่นนี้ ต่อบอลกันแม่นยำและจบด้วยการยิงประตูเหนือชั้นเหลือเกินครับ
เข้าไหมเข้าไปแล้ว
โอ้โหเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม
ตีเสมอเป็น 1-1 นะครับ
ต้องได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากเพื่อนร่วมทีมครับคืนได้แล้วนะครับคริสเตียโนโรนัลโด
โอ้เลยวิอาราบาครับโหลูกนี้ขึ้นมาเติมเกมเองเลย
อิบราฮิโมวิช ที่สุดนะครับแต่สุดท้ายก็โดนดักเอาไว้ได้นะครับเกมเปลี่ยนครับ เอาละครับนี่เป็นโอกาสที่จะเปิดบอลเข้าไปตรงกลาง ยายาตูเร่ จังหวะชิปและทำได้ครับเวนรูนี่ คริสเตียโนโรนัลโด สลาตันอิบราฮิโมวิชยายาตูเร่ ดิดิเย่ดร็อกบา เขาตัดบอลได้นะครับแล้วก็แย่งบอลมาครอบครองอีกครั้ง เวนรูนี่ องรี นั่นแหละครับยิงเป็นประตูที่น่าทึ่งเหลือเกินยิงเรียกเข้ามุมล่างเลยนะครับแล้วก็ได้ประตูครับ
ยิงได้สุดยอดจริงๆ
พลิกล็อกบาร์พลิกลูกที่ล็อกส่งโอติดนะครับลูกนี้ไม่ถึงอีบานะกองหลังดักอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับตรงกลาง
ดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะเปิดที่ได้ลุ้นครับแต่ป้องกันได้ดีครับ
ครับมาแล้วครับเพชรไทยทำเกมขึ้นมา
เวนรูนี่ เทอรี่อองรีเอาละครับตอนนี้ 2-1ครับ
เฮลิองลีที่ถือว่าเป็นทีเด็ดถึงเป็นตัวป่วนของทางแซดเบนซ์ ZBB เลยฮะ
จังหวะขับไกลครับ
ลูกนี้ยิงโนเพชรไทยขึ้นนำไป 2-1 นะฮะ
ทางที่จะไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะครับแฟชั่น
เนี่ยครับองลีทำทางขึ้นมาแล้วพลิกกลับมาครับ
ในความต้องการของเขาดีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งย้อนหลังไปหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ
<laughs> พวกเขาคือทีมที่ทุกคนพยายามไล่ตามอยู่ครับ
ตอนนี้เขาคือนั่นครับคริสเตียโนโรนัลโด
ครับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นคนยิงเข้าไปนะครับตอนนี้นี่ครับ
กดดัน แน่นอนเลยครับ
องลีพลิกเข้ามาล็อกบาร์นะครับ
โรนัลโดจริงๆ
ชิ่งมาโรนัลโดยิงเข้าไปลูกนี้นะเสียบเสาไป
ดูสกอร์บอร์ดแล้ว2-1ครับ ยายาตูเร่ การตัดบอลนั้นทำได้ดีเหลือเกินสำหรับทีมของเขา ดิดิเย่ดร็อกบา ได้ฟรีคิกนะครับโอ้โหพวกเขาวางบอลแล้วก็เตะฟรีคิกเร็วเลย จอโจ้คิเอเลนี่เทอรี่อองรี ความสามารถเฉพาะตัวจังหวะนี้น่าทึ่งจริงๆครับลองดูสักตั้งครับเข้าไปแล้ว มากครับจังหวะนี้
นั่นแหละครับ เขาต้องทำได้เขาเหนือชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
แล้วก็ได้บอลคืนมาอีกครั้งครับ
ตรงนี้ยกมาพ้นไม่พ้นนะเบียด
นายเข้าร่วมจองคิว
เขาหนีไปได้ครับ
กันอยู่ล็อกบาร์ยังได้อยู่ครับ
สนใจขึ้นเข้าอยู่
เสียงยิงแล้วครับ
ทำไมโอ้
โอ้เป็นประตูที่น่าทึ่งจริงๆครับนี่
ล็อกบาร์เอาไม่อยู่จริงครับลูกนี้หลุดไปได้นำเป็น 3-1นะครับเบนซ์ ZBB
นะครับ ได้ เขาเหนือชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
ทำไม
นี่ฮะ เบียดไม่อยู่แล้วก็ยิงลอดผู้รักษาประตูเข้าไป
การแข่งขันครับ 3-1ครับ1ครับมี4ประตูเกิดขึ้นครับ
มันได้ยินนี่ว่ะ นายเข้าร่วมจองคิวเมื่อวานสินะ สนใจขึ้นเข้าอยู่ เข้ากี่โมง
โรนัลโด
สี่ สองทุ่ม
พ็อกบา คนที่ไม่มีบอลนั้นเคลื่อนที่มาช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะเลยครับ จ่ายบอลเสียอีกแล้วครับ บุกได้น่ากลัวครับแต่กองหลังทำได้ดีครับจัดการจังหวะนี้ได้คริสเตียโนโรนัลโดผ่านดีครับดิดิเย่ดร็อกบา และเขายิงและพวกเขายิงเข้าได้ประตูแล้วโอ้โหยิงประตูกันนาทีต่อนาทีเลยนะครับ
ตอบโต้กันได้เยี่ยมมาก
มี5ประตูครับ ยายาตูเร่ อากินากา
ต้องหาวิธีแก้เกมใหม่นะครับชิ่งเร็วมา
คริสเตียโนโรนัลโดเขาครองบอลอยู่นะครับ
ได้ไหมอีบา
การผ่าน มา
ล็อกบาส่งล็อกบาล็อกยิง
แล้วซัดครับประตูที่
ข่าวเข้าไปแล้วนะครับไล่มาเป็น 2-3นี่ครับล็อกบาลูกนี้หลอกมาสวยหนึ่งจังหวะนะฮะแล้วก็พลิกเข้าไปยิงนะครับไล่ขึ้นมาเป็น 3-2
ดีเย่ เสียประตูคืนก็แล้วจังหวะนี้ตัดบอลได้สวยครับ ประสานงานกันได้ดีครับ จังหวะนี้ทักษะยอดเยี่ยม 5ประตูครับฟังจังหวะนี้เข้ามาได้ทันเวลา
ครับเวลาเพิ่งนาทีที่
ยายาตูเร่ดิเย่ดร็อกบา
34นะฮะยังมีเวลาอีกเยอะในการเล่นนะครับ
อากินอ่านเกมขาดครับตัดบอลได้
ลูกนี้น้องบอลตัดได้
นะครับแล้วแย่งบอลมาได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้ว
เกเรตเบลส่งติดนะฮะยังได้อยู่
ผู้ที่มีบอลนั้นก็มีเพื่อนมารอเยอะเลยนะครับรอบๆตัว
ส่งที่2 ก็ติดนะแต่ยัง
ดิเย่ดร็อกบา
ได้อยู่นะครับ
อาลาบา เวนรูนี่ เชอรี่อองรี อาลาบา ยายาตูเร่ต่อบอลกันได้สวยงามครับและครองบอลกันได้ดีเล่นเกมรุกกันดีนะครับแต่ว่าก็ยังหาช่องเขาทำไม่ได้ต้องสู้กันต่อครับกองหลังเป็นประตูนิ่งมากครับจังหวะนี้
BB ของ PESTH นำอยู่ที่ 3-2นะครับ
เชอรี่อองรี อาลาบา มาอีกแล้วครับ
ยายาตูเร่
ดูครับนี่คือฟุตบอลที่ดีมีความมั่นใจเกมรุกจะโจมตีต่อบอลเพื่อเจาะเข้าไปทำร่วมทีม
และก็พยายาม เพื่อนประตู
นี่ครับทาง PESTH พยายามต่อบอลสั้นแล้วก็พลิก
เปิดทางเลือกให้ครับต่อบอลไปข้างหน้าครับเรียบร้อยครับเป็นประตูจบได้เยี่ยมไม่แย่นะครับก็ได้เสียการครองบอลครับเป็นลูกทุ่ม
นี่ครับ หาโอกาสยิงจนได้ขึ้นนำไปเป็น 4-2นะเบนซ์
ชอบตั้งแต่ลูก
อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ
ZBBB
มากครับคุณอดิศร
จากการทุ่มเข้าไปครับ
เพราะยิงประตูได้ง่ายมาก
หาจังหวะในกรอบเขตโทษดีมากครับก็ค่อยนะครับเคาะไปเรื่อยพลิกมาส่งนะ
นั่นคือสิ่งที่โค้ชต้องการจากกองหลังนะครับ
อองลีนี่ถือว่าเป็นตัวแสบเลยนะอยู่ริมเส้นตอนนี้
ลูกตั้งเตะขึ้นมาอันตรายเลยนะครับ 6-2 ปอกบา
หุบเข้ามากลางแล้วทำประตูได้
การวิ่งที่ดีนะครับก็จะทำให้ช่วยเหลือในการมาติเนส
น้องบอลต้องทำไงครับแก้พยายามแก้ต่อบอลเร็วสู้
ผู้ตัดสินบอกว่าพักครึ่ง
ลูกนี้ PESTH ตัดไปได้นะครับ
นี่เป็นเกมที่เน้นการผ่านบอลนะครับแต่ว่าจะต้องทำให้ดีกว่านี้
ตรงนี้ ทุ่มนะครับเกเรตเบลทุ่ม
เขาตามไล่ประกบได้ดีครับแล้วก็ป้องกันลูกเปิดเข้ามาได้
กินน้ำคุยด้วยก่อน พอดีพี่ไม่ได้มองนะห้องแชทถามคสช.มา
มาร์ติเนส ผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกแล้วนะครับคุณวิศักดิ์ครับ
หมดครึ่งแรกนะครับ เบนซ์ ZBB นำเอสเอเล่นบอลไป 4-2 อัตราครองบอลเป็นทาง
ติดตามเกมนี้ครึ่งแรกกันครับ ก็เริ่มต้น โรนัลโดเทอรี่องรี
เบนซ์ ZBB ครองบอลได้มากกว่า 60-40 นะครับ
ดิดิเย่ดร็อกบา แล้วเขาลองสับไกลนะครับยิงประตูในแมตช์นี้สำหรับพวกเขานั้นเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินครับเขาซัดคนเดียวไป2 ประตูนะครับคุ้มค่ากับเงินจริงๆ
อันนี้เป็นไฮไลท์จังหวะแรกครับ จังหวะไล่มานะ ครับซ้ำเข้าไปนะครับอันนี้เป็นจังหวะน่าจะเป็นขึ้นนำ4-2 นะ พลิกมายิงลูกนี้สวยนะครับ มาชมเกมครึ่งหลังกัน
ได้เวลาแล้วนะครับสำหรับการเริ่มต้นครึ่งหลังครับคริสเตียโนโรนัลโดองรี
ไม่ต้อง
ดิดิเย่ดร็อกบา แล้วก็ยิงประตูในแมตช์นี้สำหรับพวกเขานั้นเป็นเรื่องง่ายเหลือเกินครับนี่เป็นประตูที่2ของเขานะครับดิดิเย่ดร็อกบา
โรนัลโดเวนรูนี่ หยุดเขาไม่ได้แล้วครับดร็อกบายิงแบบนี้แสดงเห็นว่าเขาระดับโลก
มีพื้นที่ให้เล่นแล้วครับตอนนี้ ผมอยากจะบอกว่า ยิงอะไรกันอย่างนั้นนะครับและก็จะเป็นลูกตั้งเตะครับคริสเตียโนโรนัลโดดิดิเย่ดร็อกบา
เขารีบร้อนยิงไปหน่อยครับ 5-2
จ่ายบอลเสียอีกแล้วครับเวนรูนี่ ดิดิเย่ดร็อกบา จอโจ เคียลินี่เตียโกซิวา มาร์ติเนส เวนรูนี่ ผ่านบอลแล้วพวกเขาต้องหยุดเกมรุกครับแต่ยังทำ เพื่อนร่วมทีมที่ให้บอลในตอนแรกไป กองหลังสุดยอด มาร์ติเนส ต้องสู้อย่างหนักเพื่อโดนเสากระดอนออกมาครับ เยี่ยมครับ แต่ว่าทำได้ครับ ประสานงานกันได้ดีครับจังหวะนี้ทักษะยอดเยี่ยม ว่าเป็นแค่ลูกตั้งเตะ ฉลาดมากครับจังหวะนี้ เปิดบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ เฟลายนี่ บอลไม่ได้ครับ วิ่งทำทางได้ดีครับวิ่งนำไปแล้วนะครับ ผ่านบอลกันเร็วมากครับ แฟนบอลชอบมาก อิโมวิช อริยานเฟลายนี่ฮอกบาเกมรับทำได้ดีนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังแย่งบอลกันไม่ได้เพราะว่าเกมรุกของอีกฝ่ายเซตมาได้ดีผมมองว่า
ขอโทษทีนะครับไฟดับอีกแล้ว รอบที่สอง ตายพี่หลุดจาก stream มาแล้ว
อยากทำด้วยอองรี การตัดบอลนี่ทักษะดีนะครับเขาอ่านเกมดีครับ
แป๊บนึงนะ หลุดบ่อยวันนี้ไฟดับ 2-3 รอบแล้ว
ผมมั่นใจ ฟอร์มให้ดีที่สุดแต่ที่เห็นคือตรงกันข้าม
ก็คงเป็นแบบนั้นแหละครับ
อันตรายมาถึงแล้วแต่พวกเขาสกัดได้ เวน คริสเตียโนโรนัลโด เปลี่ยนการครองบอลครับไม่สามารถจะเก็บบอลเอาไว้ได้พวกเขาเสียบอลเทียโกซิวา มีทางเลือกให้คนที่ครองบอลได้เล่นนะครับ พ็อกบาดิดิเย่ดร็อกบา แย่งบอลหนักหน่วงมากครับจังหวะนี้อย่างน้อยก็หยุดคู่แข่งได้ คริสเตียโนโรนัลโด ฉลาดมากครับจังหวะนี้ ผ่านบอลได้ดีมากครับ
พี่จ่ายค่าไฟยังจ่ายแล้วครับวันนี้ดับ2 รอบแล้วนะสงสัยจะฝนตก
ต้องเข้าไปทำลายเกมแล้วนะครับ ดิเย่ดร็อกบาสลาตันอิบราฮิโมวิช ทีมที่ไล่ตามก็พยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะลุ้นประตูนะครับแต่ว่ามันมากมายเหลือเกินสำหรับพวกเขานะครับเพราะว่าทีมที่เหนือกว่านั้นเล่นได้ดีอย่างชัดเจนครับ เวนรูนี่
เดี๋ยวจบเกมนี้ฮะน้องบอลจะมาแจกโค้ดให้นะครับ
เดี๋ยวจบเกมนี้จะแจกโค้ดกันนะครับ
คีเอลินี่ อาลาบา ยายาตูเร่อากินากาเวนรูนี่ ผ่านบอลง่ายๆนะครับแล้วแม่นยำครับเบล
แป๊บหนึ่งนะ
รูนี่
สักครู่ครับโค้ดรอน้องบอลจบเกม
จัดการได้ดีครับรูนี่
แป๊บหนึ่ง
ก่อนนะครับ
ดิเย่ดร็อกบา
ต้องขอโทษนะวันนี้หลุดไป2 รอบแล้ว
เป็นโอกาสครับ
วันนี้สภาพอากาศไม่ดีมั้งไฟดับสองที่แล้ว
สำรองไฟมีครับผมสำรองไฟมี
สำรองไฟมีครับแต่ พอ ไฟดับปุ๊บเน็ตมันจะหลุดทันทีเลย
พี่ไม่ได้ต่อสำรองเน็ตด้วย
ใช
เวน่รู
คือตัวเครื่องเดินต่อครับสำรองไฟมันใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้ต่อ สำรองไฟเข้ากับตัวเน็ตนะครับเข้ากับตัวเราเตอร์
ทีมรุกที่ดีมากอย่างที่ผมเห็นมานาน พวกเขาสุดยอดมากเลยนะครับ
น่าจะใกล้จบแล้วนะครับ
ต้องถามมัดเจนะ
นี่เป็นฟุตบอลที่สุดยอดจริงๆนะครับทุกท่านก็ได้ติดตามรับชมอย่างสนุกสนานจากการถ่ายทอดสดนะครับ
สกอร์เท่าไหร่
วันนี้ผมบริศรพึ่งยาและคุณวิศักดิ์นินกัดลาคุณผู้ชมไปก่อน